นี่บอกว่าปทุมคาดูแล้วทรงจะดีแล้วยัดมาวันนี้ยังติดเซฟอยู่ แล้วยังยิงปั๊มมาวันนี้ยังติดเซฟครับแล้วยิงทีนึงยังติดบอลอยู่หน้าประตูแล้วโยงทิ้งไปก่อนครับสำหรับปกสครับ สิงห์แพ็กษาแพ็กษาบิดกันไปก่อนมาที่ด้านหมายเลขเจ็ดครับตีบอลข้ามมาสวยหลุดแล้วแล้วผ่านสวยเอายิงเรียบ เรียบ เรียบ ลอย สมุทรปราการปกสปกสพาบอลขึ้นมาทางด้านซ้ายแหวพาแหวกแหวกมาแล้วก็แหวกกันยิงยังติดทางด้านสำรีเม็ดในอยู่เฮ้ย แม่พอแล้วไปกันต่อเลยทางด้านขวาให้เจ้าเดียว ยิงนี่ติดบอลออกไป ไหลผ่านไปที่ทางด้านเจ้าเบน เบนสองพันห้าเบนสองพันห้าโยกเข้าขวาแล้วเบนเอาแล้วเบนลูกนี้ยิงหลุดออกไป โอ้ไปกันต่อธนวัฒน์มาคนแล้วไหลมาที่เจ้าหมายเลขเจ็ดระบาฟิด มาไปทางด้านเนี่ยมาเล่นสามมาที่ทางด้านเบนสองพันห้าโดนโจบาด้านที่สิบสามเวียงซ้ายยังไม่ตรงกรอบครับ ปทุมคงคาชุดนี้มีเบลสุรศักดิ์ไหมครับมี มีเจ้าเบลด้วยแต่ผมจำไม่ได้ว่าเจ้าเบลอยู่ไหนนะเจ้าเบลชื่อคนไหนไม่รู้นี่หรือเปล่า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 แล้วเรียบร้อยเลย นี่ปกสโอ้โดนบังโดนบีบไปบังแล้วให้มาตรงนี้ลาเป็นน้ำรุมคาตะวันได้ไปแล้วเจ้าเดียยิงติดเซฟเจ้าบอลโอ้ ลูกนี้เซฟเน้น เอาได้ลูกเตะมุมหรือเปล่าจังหวะนี้โยนข้ามออกมาก่อนเลยแล้วขยโยเข้าขวาบังและจิ้มขึ้นมาใหม่ที่เจ้าแดน เจ้าแดนพระและยิงไก่อ้าว ลูกค้าสิงห์เอกมัยและยกมาสวยครับสำหรับทางด้านปคสมาที่หมายเลขเจ็ดและดิบเบิลบอลผ่านมาเจะติดเจ้าต้าสกปรกหลุดออกไป แล้วจะพลิกมาวันนี้ก็ยังบิดไปบิดมาอยู่ยกข้ามมาวันนี้กระโดกเอากระโดกแล้วเอา เอา แล้วเป็นหน้าปทุมคาสมุทรปราการครับผมไปมาเล่นหมายเลขเก้าครับตีเสมอกับหน้าปทุมคาสมุทรปราการแล้วครับเพื่อน โอ้ต้องบอกว่าแบบนี้ถือว่าล้างตาได้สำเร็จนะ อ่า แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปอ่ะ มาเสมอกันไปสองต่อสองแบบสุดมันเลยครับในคู่นี้ครับเป็นด้านปทุมคงคาครับผมเสมอกันครับปทุมคงคาสมุทรปราการไปสองประตูสอง